นายดูสิว่าฉันหายหรือยัง
เย้ย ผมแค่ล้อเล่นนะ
ฮะ
ขานายน้อยขา
อ๋อ
นี่ตายแล้ว
นายน้อย อีกสองสัปดาห์งานให้ความช่วยเหลือของเราก็จะจบลงแล้วเอกสารพวกนี้คุณต้องรีบกรอกหน่อยนะ ทางโรงพยาบาลถามว่าเราจะสมัครทำงานช่วยเหลือทางการแพทย์ในปีหน้าต่อไหมหรือว่าจะกลับจีน
มีธุระอื่นอีกไหม
ฝ่ายการแพทย์ให้ผมเตือนคุณว่า โครงการเนื้องอกสมองกลีโอมาที่หยุดไปก่อนที่คุณจะมาช่วยเหลือที่ลาคาย่า หลังจากที่เฮ่อเสี่ยวกวงเข้ามารับช่วงต่อก็ไม่มีความคืบหน้าถ้ายังเป็นแบบนี้ต่อไปการสมัครทุนวิจัยในปีหน้าก็ไม่สำเร็จแล้วแล้วก็แผนการคนเก่งรุ่นเยาว์นั่นสี่ปีมีครั้งหนึ่งถ้าคุณไม่กลับไป ก็เป็นไปได้ว่าจะเสียเปรียบให้เฮ่อเสี่ยวกวง ดังนั้นเราจะกลับหรือไม่กลับดีล่ะ นายน้อย ถ้าหากว่าเรากลับจีน แล้วคุณกับซูเหวยอันจะยังไงต่อ คุณสองคนตกลงความสัมพันธ์กันหรือยัง ถ้าคุณกลับจีนเธอจะกลับไปกับคุณไหม
เจียงมู่อิงให้มาถามเหรอ
ก็ ผมแค่กังวลนะนายน้อยอาจจะแกล้งทำเป็นว่าขาบาดเจ็บไม่หายสักที มันก็ไม่ง่ายนี่เนอะจริงมะกว่าขาจะหาย
ฉันขาเจ็บยังไม่หาย นายดูสิว่าฉันหายหรือยัง
เย้ย ผมแค่ล้อเล่นนะ
ฮะ
ขานายน้อยขา
อ๋อ
นี่ตายแล้ว
อืม
อาการบาดเจ็บที่ขายังไม่หายเลยคุณอย่าเพิ่งขยับ
เจ็บขึ้นมาทันที
โอ้ยไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ยังเจ็บมากอยู่หรือเปล่า
เจ็บเจ็บมากเลย
ไม่ถูกสิ ไม่กี่วันนี้ คุณเข้าผ่าตัดได้แล้วด้วยซ้ำทำไมยังอาการหนักขนาดนี้
ที่เตียงผ่าตัดสามารถนั่งได้ไม่กระทบกับขาที่บาดเจ็บ
คุณหัวเราะอะไร
ฟางหมิงฝาน มีตรวจเคสฉุกเฉินไม่ใช่เหรอ
มีเคสตอนไหน อ๋ออ๋อใช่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  ผมจะมีเคสฉุกเฉินอีกเคส ผมฝากนายน้อยด้วยนะครับ
กู้อวิ๋นเจิง
ยังเข้าผ่าตัดได้ดูเหมือนว่าจะไม่มีปัญหาอะไรแล้วค่อยๆดูแลร่างกายนะ
เดี๋ยวก่อน หยิบเสื้อกาวมาแล้วคิดจะไปแล้วเหรอ หืม
ห้องพักเย็นเกินไป ฉันเอามาแบบไม่คิดอะไร
เอามาแบบไม่คิดอะไร
อืม
ขาผมบาดเจ็บเพราะคุณเป็นต้นเหตุ คุณคิดจะทิ้งผมไว้ไม่ดูแลแล้วเหรอ
แล้วคุณจะเอายังไง
ตอนคุณอยู่มหาลัยต้องเคยเรียนมาแน่ว่า ในน้ำลายของมนุษย์นะมีสารอย่างหนึ่งที่เรียกว่าโอปิออยด์สารตัวนี้ มีฤทธิ์ในการระงับปวดเทียบเท่ากับมอร์ฟีนดังนั้น การจูบโดยตรง สามารถช่วยบรรเทาอาการปวดได้
อยู่มานานในที่สุดก็ได้เห็นนาน้อยผู้สูงศักดิ์เย็นชาของเราก็มีวันที่โดนเทกับเขาด้วยเหมือนกัน
นายว่างมากสินะ อยากอยู่เวรเคสฉุกเฉินติดต่อกันหนึ่งสัปดาห์ไหม
รบกวนแล้วครับ เสียงรถด่วนขบวนสุดท้าย
เอะอะโวยวายในโรงพยาบาลทำไมหุบปาก